สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกจ๋านะคะ วันนี้แม่ครูนะคะจะพาลูกจ๋ามาไหว้นะคะพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ วันนี้เป็นเอ่อเป็นวันปีใหม่ไทยนะคะ แต่พอดีแม่ครูมาช้าไปนะคะ เพราะว่าแม่ครูติดภารกิจนะคะ แต่วันนี้ถึงจะช้าแต่ก็มาใช่ไหมคะลูก วันนี้เรามาขอพรกับปู่นะคะ มาขอพรกับปู่กับย่ากันนะคะ ทุกคนทุกท่านมาดูนะคะ ว่าแม่ครูจะพาลูกจ๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ขอพรยังไง ไปดูกันค่ะ วันนี้แม่ครูแต่งเป็นอ่าเขาเรียกว่า จารีตนะคะคลองสิบสองนะคะแม่ครูแต่งเป็นคลองสิบสองแล้วก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็หมากพลูนะคะ
นี่นะครับจะมี
มาขอพรกันนะคะ
จะมีน้ำเปล่ากับหมากพลูนะครับ เดี๋ยวรอแม่ครูขอพร กับเจ้าปู่นะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปขอโชคลาภหรือว่า
ก็จะมีคนเอาพวงมาลัยนะคะลูกจ๋า
ตัวเลขมงคล กันนะครับ
พวงมาลัยแล้วก็ของเซ่นไหว้วันนี้มาเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะ แต่แม่ครูไม่กล้าจะจับนะคะเนี่ยกลัวล้มนะคะเดี๋ยวให้พ่อครูเป็นคนยกให้นะคะ เดี๋ยวพ่อครูจับกล้องให้ ก็ นะคะ ก็จะมีบายศรีนะคะ มีบายศรีมีพวงมาลัยนะคะ ที่มาขอพรกันนะคะ วันนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ลูกจ๋า เฮ้ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะจุดเทียนก่อนเนาะ
นี่นะครับ ก็ได้เดินทางมาขอพร
ใช่คือนะคะพ่อปู่ก็ต้องไป
กับเจ้าปู่ศรีสุโธ
ขอให้แก่แม่ ได้รับความสุข ค้าขายก็ขอให้รุ่งเรืองขอให้แม่ครูสิ่งใดคล่อง คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สม
นี่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากแม่ครูได้ ไปทำบุญกับ เจ้าปู่ศรีโธกับเจ้าย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดแล้ว แม่ครูก็ได้เดินทางมาที่ อำเภอเพ็ญนะครับ แม่ครูก็มาขอโชคกับ เจ้าย่าโพไซนะครับนี่นะครับตอนนี้แม่ครูก็ได้ จุดธูป ให้กับพวกเราเนี่ยนะครับนี่นะ วันนี้ธูปก็ ลุกแรงเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
อ่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
นี่นะครับสำหรับธูปมงคลวันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
นะคะขอให้ได้สมดังปรารถนา ถ้าหากว่าลูกถูกสามตัวตรงในวันนี้ลูกจะมาแก้บนภายในสามวันสิบวันนี้ค่ะ
ธูปมงคลวันนี้นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับธูปมงคลวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง แม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ